แต่พี่ไปล่อฝั่งนี้นะพี่ไปล่อฝั่งนี้นะ
Satchel out. Satchel out.
ขวาจริงว่ะ
Enemy spotted.
Last player standing. One enemy remaining.
ใจเย็น
ใจเย็น <chuckles> บอกตัวเองอะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
<chuckles>
ตัวนี้นานจัด
มากเพื่อน
เอ้ยตายไปแล้วมีซีทีไม่นะพี่จะตาย
แล้วเลือดกูเหลือเลยเฮ้ย
Spike down A.
น้องแล้วพี่
One enemy remaining.
จะไม่ตายได้ไงเออ
<chuckles>
โอ้โหขาว
หมด
อุ้ยทำมิ่งไม่นะ
เฮ้ยเอา
<chuckles>
พี่พี่กันให้น้องไม่
เฮ้ย
โอ้
เป็นไร
ตัวท้ายไม่ได้
พี่กันให้น้องไม่เป็นไรลูก ตั้งชื่อคู่กันด้วย
ไม่ ตั้งเป็นตี้พี่ มันเยอะ เดี๋ยวมันมี ห้า คนจริงๆ
เดี๋ยวไม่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 
แล้วอะ
ไม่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 
ตั้ง
<laughs>
ใช่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่อย่างนั้นพี่
พี่แบบคิดหัวใจเลย
จริงใช่ไหมใช่ไหมตั้งเป็นคู่กัน
มัน
ไม่
มันไม่ใช่อย่างงั้นพี่
ไม่ใช่อย่างนั้น
ถึงจะแบบว่าในใจลึก ๆ ก็เถอะ แต่ไม่ใช่อย่างงั้นพี่
อ๋อ
จริงถึงในใจลึกจะเป็นอย่างนั้นก็เถอะ อะไร
เราเปลี่ยนนามสกุล
เป็นอย่างงั้นเป็นไรวะเพื่อน
อ่ะ
<laughs> อุ้ย เยอะพี่
Enemy spotted. A.
<laughs>
แล้วพี่พี่น้องเก็บน้องเก็บไปแล้วอ่ะ
<laughs> ไม่ทันแล้ว
สไปอยู่ใครอ่ะสไปอยู่ใครอ่ะ
เวลาไม่ทันแล้ววางแล้วพี่พี่หนีพี่หนีพี่
อ๋อใช่เหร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 อ
ตามผมมา
ไม่ทันว่ะลาก่อน
พี่ลาก่อนพวกเราตายแล้ว
เราจะเปิดใหม่ในเกมไหมล่ะ
ได้ได้เปิดเปิดไปในเกมไม่ได้
จะด่าหนูไหมอ่ะพี่อย่าหัวร้อนใส่หนูนะเสียงดังเป็นเกย์นะ
โอ้โฮ มันจัดปาร์ตีที่
โอ้
บี อะ เยอะมาก
ผมเป็นเกย์ละ มีตัวหนึ่งโดนโดนไปแปดสิบ บีส ลุงแก่ หัวทอง
ลุงเทสดีอยู่ บี อะ
หัวน้ำเงินเอ้ยหัวน้ำตาล
เทดดี้ใครวะหนูเทดดี้อ๋อโอเค
<chuckles> นี่แหละพี่ตัวที่ยิงผมนี่แหละพี่ <chuckles>
โอเค
พี่ระวังพี่พี่พี่
Last player standing.
โอ้โห
ขาวมากมาก
มันโอ้โห
<chuckles> หันไปจอไหนก็เห็นแต่คนบรรลุธรรมอะ
มากมาก
พี่ผมมาช่วยแล้วพี่ พี่มึงตายเอ้าพี่พี่พี่มาแล้ว
<chuckles>
พี่ตายทิ้งน้องซะแล้วอ่ะไอ้หนุ่มเทดดี้มันยิงว่ะ
โอ้โฮ
เยอะเยอะ
<chuckles>
เยอะ
Last player
เยอะเกิน
เกิน
standing.
ไปอะ
Spike planted.
ไอ้หนุ่มเท็ดดี้มันเยอะเลยอ่ะ เอ้ย
ผม
เอ้ย
ผม
เอ้ย ชนะพี่ร้องเพลงหมูเด้งให้ฟังเลย
<chuckles> โอ้โฮ
เอ้าน้อง
งั้นไม่เอาดีกว่าพี่ผมตายเลยแล้วกัน
มันร้องเพลงหมูเด้ง
โอเมนโอ้เสียเปรียบแล้ว
อ้าว อ้าว
เก็บเลยนี่
ใครตายเป็นเกย์นะ เอ้ยหลัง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 
โอ๊ย ตั้น
แล้วมีอีกมีอีกมีอีกข้างหน้า
อืม สวยเพื่อน
หาย พี่ระวังพี่พี่ผมมาช่วยแล้วพี่
น้องต้องมาช่วยพี่ก่อนครูบาช่วยหมูเด้งด้วย
<chuckles> ตรงนี้พี่ที่ผม ข้างบน ข้างบน
อ้าว
Thirty seconds left.
เอาเอา
Spike planted.
โอ้โห เอ็มวันนี้แปลกๆ
แต่พี่ไปล่อฝั่งนี้นะพี่ไปล่อฝั่งนี้นะ
Satchel out. Satchel out.
ขวาจริงว่ะ
Enemy spotted.
Last player standing. One enemy remaining.
ใจเย็น
ใจเย็น <chuckles> บอกตัวเองเหรอ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออ
ตัวนี้นานจัด
สวยมากเพื่อน
พี่ขอโอดิน
ได้ได้เลย
Can I get a drop?
ฟุ้งฟิงด้วย skin นี้
ไหน
กดกดหนึ่งกดหนึ่งกดหนึ่ง
เติมกันไปเท่าไหร่เนี่ยเติมแค่
จริง
ไม่
เกนชินก็พอแล้วมั้งฟูเทอรี่เวฟไม่ไม่ไม่ได้เติมเลยอะ
<laughs> เพื่อนผมมันหามาได้คือมันใส่หมดอะเกมอะพี่
ไม่หมดก็เก็บไว้
มันไม่เคยเก็บไว้ใช้กินอะ
ถ้าถ้าเปรียบกับ
ไม่ ไม่ถึงสี่ตัว
อาร์ วี นี่วี ไอ พี เท่าไหร่อ่ะ วี ไอ พี สิบเลยปะ
ผมน่าจะทะลุอะ <laughs> ทะลุสิบว่ะ
Got them.
Tower ตัวหนึ่งตัน
Satchel out.
มัน Tower จะสองตัว
มีตัวมีตัว
อ่าพี่อยู่ขวามือพี่ขวามือ
อ้าว
One enemy remaining. One enemy remaining.
นั่นแหละพี่ตามไปยิงมัน
สวยพี่
สวยพี่
พี่ตีใครแตกแล้ว
<chuckles> ใครชวนพี่มาเล่นเกมนี้เนี่ยเขาโหดร้ายมากเลยนะเนี่ย พาพี่เข้าวงวนเกมหมาเนี่ย
ก็เห็นพี่ก้าเล่นแล้วก็แบบไอ้เชี่ยอยากเล่นว่ะ
อ๋อ ผมเห็นคนโดนพี่ก้าตกเยอะมากเลย
แล้วก็
มาเล่นวาโลเพราะพี่ก้า
Let's make them dance.
พี่ในทีมก็เล่นเอตัวแม่
อุ้ยอุ้ยพี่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 
<laughs>
อะไรเล่า
พี่พี่บล็อกผม
<chuckles> มึงเล่นกูตกใจเลยเกิดอะไรขึ้น
เชี่ยวนึกว่าเกมผีอ่ะ เออ พี่
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
หมดดงเลยทีนี้
โดนขู่ แน่ใจเนาะเข้ามาเลย
One enemy remaining.
อุ้ยไอ้เหี้ยพี่เหรอ
เนี่ยเกมผีจริงเกมเนี่ย มีดอกตัวหนึ่ง
โหทำไมเด็กน้อง
กลัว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 
เอ้ยเอ้ยน้อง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  อ้าวมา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 โอ้โหพี่ดอดว่ะน้องเพลงหมูเด้งช่วยชีวิต
พี่รอข้างบนพี่
ลงมาแล้วตัน ซ้ายมือ ซ้ายตัวตั้นอยู่แซน แซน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 
One enemy remaining. Spike down A.
นั่นแหละนั่นแหละ
ยิงสาโดนไปถึงไม่
มามาเมนแล้วมาเมนแล้ว
Last player standing. Out of charge.
อู้
เฮ้ย
<chuckles> สวย
เฮ้ย
ยิงแบบทิกแท็กโชว์
Satchel out.
ไม่ตอบสนองครับ วาโรไม่เปิด
แต่มันอยู่ที่เดิมอีกแล้ว
Satchel out.
เอ้ยตายไปแล้วมีซีทีไม่นะพี่จะตาย
แล้วเลือดกูเหลือเลยแค่
Spike down A.
น้องแล้วพี่ พี่จะไม่ตายได้ไงเออ
One enemy remaining.
โอ้โหขาว
Okay, take a break, guys.
พี่ไม่ตายว่ะ
แล้วเราก็มายืนจุดๆเดิม
แล้วทำไมพี่ต้องชอบเอฟเฟกต์ตอนตายของพี่วะพี่ไม่เข้าใจ ร้องกับหมาโดนน้ำบอก
Get him.
บอกชอบ บอก เขินเลย ขอบคุณ
อุ้ยอุ้ยปืนใหญ่
พี่มีพี่มีต้องตื่นพี่มีต้องตื่นพี่มีต้องตื่น
มันมีปืนใหญ่ อุ้ยโอ้โหโดนยิง โอ้โห เยอะจัดไซเอ พี่ระวังข้างบนพี่
พี่ตากู อะไรยิ่ง สวยอะไร
Last player
โอ้ย
ขนาด
standing.
มันแฟด กี่ลูกก็โดนตาทุกลูกอะ
Spike down A.
ใช่อ่ะเฮ้ยใครตายอ่ะ น้องอย่าตายนะ พี่อยากเข้าไปขนาดนั้น
<chuckles> โอ้ยผมตายแล้วพี่
โอ้ยน้ำ
เอ๊ะ
Last player standing.
เอ้ยพี่กดวางโบไม่ทัน
Spike down B.
<chuckles>
ถ้าน้องแค้นน้องด่าพี่ได้เลยนะ
สองตัวเพื่อน เดี๋ยวผมกลับลงกับเพื่อนผมแทน
One enemy remaining. Four.
หมูเด้งหน่อยพี่หมูเด้ง
เพื่อนผมมันรองรับอารมณ์อยู่แล้ว
มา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 หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
อย่างนี้ก็ชนะแล้วอย่างนี้ก็ชนะแล้วหมูเด้ง
น้องเร็วเร็วเร็ว เกมผีไง เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ย ไม่ทันแล้ว
โอ้โหได้ได้
เนี่ยคุณคุณเสียเวลารออ่ะคุณไม่เดินไปวางไง
Clutch.
มันหนี
หนีแปลกๆนะเนี่ย
Match point.
เฮ้ย
คุณน่ะไม่เชื่อใจผมไง
เฮ้ย เจ็บข้าวอ่ะ ขอตัวละเมนใครอ่ะมีแต่แต่ละเมน
ผมผมหวังว่าจะทำได้เหมือนกันเฮ้ยเข้า เอ เอฟ เค อยู่อะ ดูขวา สวยครับ
ผมรออยู่
เดี๋ยวผมรีบแพ้ให้พี่ <chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะแพ้แล้วเดี๋ยวจะแพ้แล้ว
แก้ไขเหรอพี่
อุ้ยอุ้ยของใหญ่
ของใหญ่มากเอาเอาเอา
พี่ระวัง
<chuckles>
Last player standing.
โอ้โห lucky shot อ่ะ
โอ้โห
Defenders win.
มัน lucky shot อ่ะ
ไม่แล้วคือกำลังจะวางกำแพงเพื่อที่จะชุบใครสักคนแล้วพี่ก็จะไปตายอีก ทำไมน้องทำอย่างนี้กับพี่อะ
Doing a thing.
พี่เป็นไง
สโมกแปลกๆแต่ได้อยู่
My ultimate is ready.
เข้าบีเลยพี่
พี่มาแล้วครับจุดหล่อหลบหน่อย
ได้ครับผม
Slow down.
เอ้ย
ได้ครับ
แล้วหลบหมดเลย
ได้ครับผม <chuckles>
เออใครตายเป็นเกย์นะ เอ้ยพี่โดนพี่โดนพี่โดน
เอ้า มันมาเร็ว
Spike down
มาจาก
ซะด้วย
B.
กลางนะ
Gonna fall back here.
ใช่ใช่ใช่
อืม ระวังสุดขอบแบบ
Line them up! I'm going in! One by one!
มันเอากู
เนี่ย พอหลวงแม่นจัด
โอ้โหมันกระโดดแบบ อย่างบู๊ <laughs> มีสโลว์ให้ด้วย
อย่างบู๊ด้วย
วีปุ๊บ
ส่งเสริม ห้ามบ้างห้ามบ้างบางครั้งอ่ะเบา
<chuckles>
มันติดวอลหน้าหน้าเมน
เกลียดเสียงมาก
จ่อเลย สุด จิต วิญญาณ duelist เพื่อ
Be right back.
ดูเล่นมานี่แล้ว
ใครจะตายมาหาพี่นะใครจะตายมาหาพี่นะ
ยังครับ
One enemy remaining.
แล้วผมเดินแรง
เอ้ยเอ้ย
พี่ระวังวงระวังวง
Slow down.
เฮ้ยกดผิด
เอ้ย
วางในสโมก
เออเออเออ
เฮ้ยเฮ้ยนานหน่อยแต่ได้นะ
อ่ะพี่อ่านไปไม่เจอเหรอ
ไม่พี่กดไม่ติดอีกแล้ว refresh
น่าจะเป็น
พี่
ภาษา
ที่ภาษาพี่
กดเปลี่ยนภาษา
โหยเฮ้ยเกมกากว่ะ อะไรอ่ะพี่จะเป็นเกียรติรับสไปนี่ไปเอง มีโค้กไหมไม่อยากกินแล้วสไป
เฮ้ย
เอ้ย
อันนี้ต้องหาไหมพี่
ไปดีกว่า
อันนี้ต้องหาใช่ไหม
อันนี้ต้องหาอันนี้ต้องหาจริง
เออใช่ใช่ไม่ขำกันอ่ะโอ้น้อง
ไม่ผมขำในใจผมขำในใจพี่
ในใจผมขำดังมากเลยพี่แบบไม่ไหว
โอเค
ผมเล่น
แข็งเลย
ผมเล่นไม่ไหวแล้วพี่มือมือแข็งผมเล่นไม่ไหวแล้ว
แข็งเลยเออพี่กดลบเกมดีกว่าวะ
พี่ควรลบพวกผมมากกว่าเกมนะเอาจริง เลิกสิ
เลิก
คุณนะกลับมาเดี๋ยวนี้เลย
จิตใจซุปเปอร์บัสมันไม่ได้เหรอ
วัดพี่อย่าเลยพี่
เฮ้ยพี่ผมจะตายแล้ว
Spikes down.
อ้าว
อุ้ยเดินไปหา
Spike down B.
โค
มือมือหลุดนะ
โคบหาย
บอลดาวบอลดาวครับบอลดาว
ผมจะแก้แค้นให้พี่เอง
แพ้
ผมแก้แค้นให้พี่แล้ว
เก่งมากเนาะ
Last player standing.
อย่างนี้
Spike down. Defender spawn.
โดนแรงจัด
มังกรกับมังกรมังกรเจอกันเมื่อกี้
Gonna fall back here.
ไปได้ไหมตรงนี้
ตันไป
ข่วย
แปดสิบ
ไปพี่
นั่นแหละพี่ผมเองพี่
จงตื่นเนาะ
ผม
เสียงดังไม่ได้
ผมมองหน้าโคเอล
หลังหลังหลังออฟนะหลังออฟ
ถอยถอย
เอ้ยอยู่นี่อยู่นี่โอ้โห
<laughs>
หัวเลย
อย่าพี่โอไปผมว่าเขาเปลี่ยนเป็นโอพีต่อไป
มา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 หมูเด้ง
วอลขึ้นนะ
เฮ้ย
Back in
เนี่ยพลังแห่งเด้ง
Doing
ตายเป็นเกย์นะ
By one.
ไอ้เชี่ยไม่ไม่กูไม่เล่นกับมึงหรอกหนึ่งหนึ่งกับคนอื่นเลยเนาะ
ไม่โดนได้ไง
เฮ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
One enemy remaining.
อยู่ไหนอ่ะ
Spike down
ใครทำพี่ผม
มันยิงผมแต่มันโดนพี่
ใครทำพี่ผม
ตายแล้ว
วอลลงดิ
ไอ
วันนี้พี่น่าจะถูกเป็นคนที่ถูกเลือกจริง
เออรักกันแต่กูไป
ผมดูพี่เพื่อนวางเป้าอ่ะผมเหมือนเหมือนผมแรกๆเลยวางเป้าตามผม
พี่เอาปืนนี้ไปเลยอ่ะ
โอ้ยน้องย่องใส่หน้าพี่เลยเหรอพี่เสียใจ
<laughs> ขอโทษได้ไหมล่ะ
นิสัยไม่ดีตัน
ขอโทษได้ไหมล่ะ
น้องอย่าเยอะใส่หน้าพี่สิ
Watch me.
หัวตรงหัวแตกทำไมอ่ะ
แค่นี้หัวแตกเลือดอาบแล้วเนี่ย
ร้านนี้ไปหาหมอโอ้โห
เออต้องไปหาหมออีกโอ้เอ้ยเอ้ย
ไปไหน ไปเอได้นะ
ไม่รู้บอยแล้ว ผมเร็วอ่ะ
Be right back. One enemy remaining.
ใครตายอ่ะ
ว่าเขา เอ เอฟ เค ไปแล้วอ่ะ
จ่อ
ตายไหมอ่ะ
ได้นี่โบกโดนกระถาโบกหัว
That sounded nasty.
เนี่ยมึงทำคนหัวแตกแล้วเพื่อน
Switching sides.
นี่แต่ไหมขาดหนึ่งครับพี่
มันไม่ไหวครับพวกเรา
Defenders win.
เราเราโหดหรือ เปล่า
I know what must be done.
เรา โหดก็ได้ กดจุดปุ่มครับ
มีตัวนะพี่
เออเออ
โอ้โหนิดเดียว
สวย
ได้ครึ่งแล้วได้ครึ่งแล้วเล่นเล่นเวลาได้
Last player standing.
โอ้ยพี่ยิงไม่โดนอ่ะ
แบบว่าเหลือนิดนึงอ่ะจะกู้เสร็จแล้วอ่ะ
อะไรอ่ะมุกแหละ
อุ้ยพี่เป็น
เนี่ยคมจัดอ่ะเนี่ย
อ้อยอ้อยอ้อยไฟไฟ
เออโอ้โห
เต็มหน้าเลย
เออเธอเป็นแค่หมูได้ไง
โอ้ย
One enemy remaining.
ทันอยู่ถ้าถ้าตอนนี้ทันเพื่อนพูดเลย
Come on, come on.
มันยึกมันยึกยักมันยึกยักมันยึกยัก
ยึกยัก
มันกดไม่ค่อยติด
Not your day, is it?
อ๋อคนดึง
ใช่ใช่ก็ดีกว่าคนไม่ได้เป็นแฟนอ่ะจริงคุยแล้วไม่ได้คบเลย
สวัสดีครับผม
สวัสดี
น้องใหม่ครับน้องใหม่
จริงพี่คุยคุยไม่ได้คบเป็นแค่เพื่อนนะพี่
เออคุยไม่ได้คบเป็นแค่เพื่อนเฮ้ยเชี่ยอุ้ย
ไม่นะ ไม่จริงไม่ได้
ใช่ไหม
จริงแล้ว
ไอ้กูเลยอยู่ตัวโยกอะตะเกีย
เฮ้ยเห็นอะไรแบบๆกลางจอ
แล้วผมเปิดเบิกเนตรเนตรสีขาว
บอยพี่บอยเอามันดิพี่บอยอุ้ยอุ้ย
ร้อยสี่สิบพี่บิมร้อยสี่สิบครับ
บอยเอามันดิ
อืม
จะหมดก๊อกแล้ว
เอาไปตายผมพี่เล่นผมเล่นเกมอะไรผมโง่หมดอ่ะ
โอ้ยเจ็บโอ้ย
นี่หนูหนูเล่น
เอ้ยโดนอะไรเพื่อน
โดนเฟอร์รารี่พีกกับเพื่อนตามขัดได้ให้หนึ่งจุ๊บเลย
โอ้ยได้หนึ่งจุ๊บนะ
สองเลยให้สองเลยน้องจัดไป
Last player standing. Thirty
แต่ไปเคลียร์กับไปเคลียร์กับแฟนมึงเองนะ
seconds left.
สองแก้มเลย
Spike planted.
ไม่ได้จุบแล้วจบ
เออเออเนี่ย
เศร้าแล้วเนี่ยเศร้าแล้วเนี่ยดูแล้วเศร้าแล้ว
ไม่ใช่แล้วพี่มันมัน
โอ้ดีดีนะครับ
บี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 
<laughs> มีพี่เยอะมาก
หมด
อุ้ยทำมิ่งได้นะ
พี่พี่กันให้น้องไม่เป็นไร
ตัวท้ายไม่ได้
พี่กันให้น้องไม่เป็นไรลูกหรือเปล่าวะไม่ได้ทำอะไรเลย
ความผิดผมเมื่อกี้
ไม่สู้
One enemy remaining.
ครับเป็นตัวครับ
สวยคมคม
ค่ะคมจัดแล้วท่าตายเราแบบข้างกันเลย
They think they're so secure.
กด F ด้วยอะไร
ได้ได้หนึ่งตัวได้ได้สโมกครับ
สวยครับ
สวยครับ
พี่ชิปยาวเลยพี่ชิปยาวเลย มันไม่รู้ว่าเรามา
เดี๋ยวดูกับตันให้ เข้าไปเลยดูดูกับตันแล้วเข้าเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมีปืนใหญ่
โอ้โหไอ้เหี้ย
Spike down B.
ติดอะไร
อันเนี้ย
พี่
โดด
Player standing.
บอย
ปืนใหญ่
ท้องแอน
หลังแอนเลยอะ
Once more into battle.
พี่หนู
I'm not tired.
บอกว่าหนูไปดูหนังผียังไม่กลัวเท่าดีเลยนะเว้ย
มันหายมันเงียบไปแล้วอ่ะระวัง horror horror game
ระวังคือเรื่องเกม
ตกใจเฮีย
ตั้งอีกตัวมีแฟลชนะ
ความคมหาย ความคมหาย horror game เห็นป่ะ
เออเรื่องเกมจริง
บอกแล้ว ไม่มีเกมไหนที่เล่นแล้วตกใจเท่าเกมนี้ละ
thirty seconds left.
เอ้า horror game กัน
เฮ้ยจังหวะเมื่อกี้ซิทคอมเกินแบบกระโดดพร้อมกันด้วย
Need a drop.
skin เยอะนะเนี่ย
คู่กันด้วย
I'm ready.
กันขนาดนี้เลยเหรอ ตั้งชื่อคู่กันด้วย
ไม่ตั้งเป็นตี้พี่มันเยอะเดี๋ยวมันมีห้าคน
ไม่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 
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่อย่างนั้นพี่
ที่แบบ หัวใจเลย
ใช่ไหมตั้งเป็นคู่กัน
มันไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่อย่างนั้น
ถึงจะแบบว่าในใจลึกๆก็เถอะแต่ไม่ใช่อย่างนั้น
อ๋อ
พี่
จริงถึงในใจลึกจะเป็นอย่างนั้นก็เถอะ
เราเปลี่ยนนาม
อะไรวะเพื่อน
อุ้ยเยอะพี่
Enemy spotted A.
แล้วพี่พี่น้องเก็บน้องเก็บไปแล้วอ่ะ
อุ้ยน้ำแตก
อะไรแตกนะ
น้ำแตก
เฮ้ย
ฟังดูไม่ดีเลยอ่ะ
หัวใคร
โอ้โหเรียกหนูพี่ทุกคนอายุเท่าไหร่กันเนี่ย
Amateur.
สองขวบพี่
คนไทยเจอกันครับพี่
ผม ให้พี่แจ็คโทร
น้องมาลูกน้องน้องไปไหนกูยังไม่ได้ยิวเลย
พี่ผมก่อน
เออแล้วน้องออกมาทำไม
อะไรกันในไซต์นะมัน
โอ้ เอาเอา
โอ้ผมจะเป็นเอดซะหน่อยผมเป็นเอดไปได้แล้ว
เออเป็นเอ็ดไม่ได้มันโอ้โหจบละโดน
มันมีแต่คนอยากเป็นเดทอะ
น้ำแตก น้ำจะแตก
พี่จ๋าป้อมจะแตกเลย
Knocking them.
อ่า
Enemies counted for.
อะไร
ราลาเล่โอตราลาลาอยากไปอยากไป
ผมหนีจากเพื่อนผมยังมาเจออยู่เนี่ยไอ้ตาลาเล่เนี่ย
ทุงทุงซากุระ
ขนาดผมนี่จะเพื่อนเริ่มเกมในแข่งอ่ะ
นักแข่งยังหนีไม่พ้นนะ
รักกันไงรักกันเราไปรักกัน
รู้สึกเยอะไซนี้
ไม่เยอะก็แปลกแหละมันเราเข้านี้บ่อย
ไปเลยโอ้ย
โอ้โห
โดนอะไรอ่ะ
ไอ้
ๆดังปักเลยอะแรงจัด
พี่ว่างนะพี่ว่างนะ
Three out. Prepare for hellfire.
กูตาย
ปล่อยมาพี่
One enemy
ไม่เป็นไร
remaining.
วางกลับไปทัน
เสียสละเพื่อชาติ
ไม่
ไม่ต้องเพื่อนอย่าไปเลยอย่าไปเลยมันไม่ดีมันไม่ดีอย่าเลยอย่าเลย มันไม่ดี
ไอเราก็อยากจะเป็นบ้าง
ยายกินลำลายน้ำลายยายละย้อยไปละ
Flow with this energy.
ท้องได้เว้ย
พี่พูดได้แต่พี่พูดมหาวิทยาลัยไม่ได้อะนะ
แล้วก็รายรายละเอียดอะไรกูยังพูดไม่ได้เลย
ยายาเหยียด
เหมือนมีตัวดัน
ดันเข้าบีนะ
มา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 หมูเด้งหมูกด
โอ้โหให้
เข้าไหน
ก็บีได้
บี
โอเคพี่ไปบียายมีค่ะขอยาย
อุ้ยขวาขวาขวาไอ้ซ้ายซ้ายซ้าย
โอ้ยสโมกพอดีเลยทามมิ่งไม่ดีอะตอนรีบนะ
ตายไปแล้วตายไปแล้ว
เอ้ยไอ้เหี้ย
One enemy remaining.
พี่ก็อย่าไปหลับเป็นเพื่อนเพื่อนผมสิ
อยากอยากนอนเลย
เฟรม timing มันดีๆหน่อย
สโมกที่ไรมีคนตายทุกทีเลยอะ
พี่กัน
แบบเนี้ยนั่งสมาธิปุ๊บตายปั๊บมองไม่เห็นใครเลย
Your duty is not
เฟรมอย่าเพิ่งนั่งสมาธิเพื่อน
Of course you still need me.
ล็อกให้อยู่ใจเย็น
You will not kill my ally.
ๆมันชุบเหมือนกัน
เหี้ยติดติดติดไม่ทัน
ไปอยู่ใครอ่ะ
เวลา
ไปอยู่ใครอ่ะ
ไม่ทันละวางแล้วพี่พี่หนีพี่หนีพี่
อ๋อใช่เหรอใช่เหรอ
ตามผมมา
ไม่ทันว่ะ
พี่ลาก่อนพวกเราตายแล้ว
เนี่ยเราเรานอนเป็นเพื่อนกันอีกแล้วอะ
เออ เป็นไรอ่ะกลัวเหงาเหรอใครไม่
Match point.
น่าจะกลัวเหงากันแหละ
เออใครไม่ทิ้งกัน น้องไปบีกันเถอะ
เออเรา
นี่ไงพี่เราไปบี
ทำไมเราถึงมาบีกันวะ เราเข้าทุกรอบเลยอ่ะ
เออ
มันติดใจมันอยู่ใกล้สุดอ่ะคนเราก็ขี้เกียจเดิน
เห็นอะไรใกล้ๆชอบไหม อะไร
บางทีก็ชอบคนใกล้ๆอ่ะพี่
แต่คนใกล้ๆเขาบอกว่าเป็นแค่เพื่อนนะพี่
เอ้ยเชี่ย คบกันไปเลยไหม ไม่เป็นไร
อย่าเรื่องจริงมาพูดเลยเพื่อน
ไปคบกับแฟนน้องเอง
ไม่เป็นเรื่องแต่งคืน
แต่งจากเรื่องจริงอะ
Monster on the loose. Our carrier's dead. Dead.
Spike down A.
ซ้ายพี่ไปซ้าย
ตายจริงตายจริง
เอ้ยเออบีบีเอตัว
วันนี้มันต้อง
One enemy remaining.
ตัวนี้ไม่รู้อ่ะ น่าอยู่ในซ้าย
เออ ใครใครรู้ไหม
Trevor.
แต่ปุ๊บไม่คืนแบบ
มีคนบูทใหม่ด้วยเหรอพี่
นี่ตะกี้ไง เนี่ย
ไม่ได้ยิน
เออนี่เลยนี่เลย ใครบูทไม่วะ
เนี่ยคนนี้หรือเปล่า
เออจริงๆไม่ไอโฟนโคตรดี
นั่นนี่เอ้ย
เออ
ซีทีนะพวก
เกมไปเลย
สวย
I've taken this.
Attackers win.
กันแล้วเหรอ
This is our victory.
สวัสดีค่ะ
นะครับฝันดีครับผม
สวัสดีทุกๆคน
ครับ
ไม่ดิไปน้อยคนเดียว ไปน้อยคนเดียวทุกคนเฉยเลย
จุ๊บมัวครับน้องมอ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  จุ๊บเมงก่อนนอน เฮ้ยแต่ไปจริง เราไง